ล่าสุดนะបងប្អូនថ្មីថ្មីហ្នឹងគឺខាង พี ที ที ล่าสุดก็ พี ที ที นะก็ออกมาประกาศแล้วว่า มีแผนจะถอนตัวออกจากประเทศกัมพูชานะ เพราะว่าระยะเวลาที่คนกัมพูชาเนี่ยเขาแบนเนี่ย ยอดขายนี่มันลดลงนะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้อีกหลายเดือนก็คือแบบ เก็บของนะ เออ ที่เวียดนามก็เตรียมที่จะเก็บเสื้อผ้าเหมือนกันนะ ร้านกาแฟ อเมซอนก็ไปไม่ได้กับแบรนด์ทองทินนะ น้ำมันก็ขายไม่ได้นะ ตอนนี้ก็เตรียมได้เลยนะ ที่ประเทศกัมพูชาด้วย เตรียมเก็บเสื้อผ้าได้เลยนะ กูว่านะ ยอดขายไม่ขึ้นแน่นอน ทีนี้มึงพอที่จะฉลาดกันได้ยังนะ ไม่ใช่พวกกูไม่มีน้ำมันใช้ แต่พวกกูเลือกที่จะใช้นะ เหลือเฟือ ไม่มีแค่ พี ที ที ของมึงนี่คือจิบจอยมากนะ เออ แล้วขนาดแบบตอนเนี้ยคือ พี ที ที นี่ไม่ได้เอาน้ำมันจากประเทศไทยนะ คนยังแบบไม่ไปใช้บริการกันนะ คนที่ไปไปใช้คือน้อยมากนะ เพราะอะไรคือมันมันแบรนด์ไง แบรนด์ของไทยไง ทำไมแบบไอ้พวกบริษัททั้งหมดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ ก็เพราะอะไร ทุกอย่างก็มาจากคำดูถูกของพวกมึง คำเหยียดหยามของพวกมึง คือเป็นพลังนะ นะ ที่ทำให้แบบสินคงสินค้าอะไรของประเทศมึงนี่คือแบบค่อยๆที่จะตุยทีละเจ้าทีละเจ้านะ ล่าสุดแล้วมาม่ามึงไม่เห็นแล้วไง ล่าสุดก็เอาไปทำเป็นภาษาเขมรนะ แล้วก็มีแบบไอ้ของที่มันเป็นของไทยนะ แต่ว่าจะจะปริ้นเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเขมรไปปิดทับ เพื่อที่จะขายได้นะ คือคงยากนะ กูว่านะ คงยาก เข้าตลาดมาอีกรอบนึงก็คือคงยากแล้วนะ คือมีตลาดอยู่ดีๆไม่ชอบ <laughs> นะ กูเองก็เป็นแฟนของไอ้ร้านกาแฟอเมไอ้อเมซอนนะ แต่พอแบบได้ยินแบบคำพูดของพวกมึงเนี่ยกูแดกไม่ลงอ่ะ ปกตินะกูก็ไปนั่งประจำนั่นแหละนะ แล้วก็อีกหลายคนนะที่เป็นลูกค้า คือพูดง่ายๆนะ เวลาที่ไปแดกไม่ได้ไปขอพวกมึงแดก เอาเงินไปซื้อ เพราะฉะนั้นถ้าแบบใครที่แบบพูดจาไม่ดีไม่ให้เกียรติ ไปซื้อที่อื่นแค่นั้นนะ ง่ายๆเลย แก้ปัญหาง่ายๆเลย แล้วไม่ใช่แบบเหมือนที่พวกมึงเนี่ยเข้าใจกันนะว่า โอ๊ย ถ้าไม่มีสินค้าจากประเทศไทย ถ้าไม่มีน้ำมันจากประเทศไทย คงจะอยู่กันไม่ได้ ปิดด่าน จะส่งสินค้าไปนะ เดี๋ยวจะปิดให้มันอดตุยไปเลย มึงเอาความคิดมาจากไหน ฮะ มึงเอาความคิดอย่างนี้มาจากไหนเนี่ยกูไม่เข้าใจความจริง นะ ก็รอดูแล้วกันกูว่านะน่าจะได้แบบ เก็บข่าวเก็บของแล้วล่ะนะดูสถานการณ์แล้วอะ ก็ออกไปพ้นๆดีกว่าเนาะ เออ นี่จะเป็น Amazon นะ เนี่ยแล้วก็ร้านอะไรต่างๆเนี่ยปกตินี่จะ คนจะพลุกพล่านกันเยอะ นะ แต่ในมันดูสภาพ สภาพเงียบเหงา วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ตุลานะ ปีสองห้าอ่ะเนี่ยกูมาเก็บบรรยากาศให้มึงดู แล้วก็มีหลายปั๊มนะที่แบบ คนเขาไม่เติมกัน เฉพาะ พี ที ที นะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะติดป้าย ขาย หรือพวกมึงสนใจนี่ติดต่อกูได้นะ กูไม่มีขายในหน้าทั้งนั้นเลย ติดต่อกูมาเลยเดี๋ยวกูจะประสานให้ นี่ เออเดี๋ยวมึงดูดิในบนถนนเนี่ยคือรถวิ่งกันเยอะแยะ แต่ไม่มีใครเข้ามาเติมกัน นะ สงสัยไม่มีไม่มีตังเติมมั้งนะ โอเค
นี่แหละครับบอยครับโง่จังเลยนะครับเขาบอกว่าคนไทยไม่ง้อเขมรนะครับบอยครับรู้ไว้ด้วยนะครับบึงบอกว่าคนไทยจะทำตลาดไม่ได้แล้วเหรอครับโอ้โหบอกว่าคนไทยเขาจะเจ๊งนะครับอยู่ที่เขมรนะครับอ่าฮะใช่แล้วครับบอยคนไทยเขาไม่ง้อเขมรแล้วนะครับเขาไม่ปล่อยเข้านะครับก็คือเขาขายทิ้งนะครับปั๊มน้ำมันอยู่ที่เขมรนะครับบอยโอ้โหไอ้บอยครับมึงบอกว่าคนเขมรไม่เติมน้ำมันอยู่ของคนไทยเหรอครับบอยอย่าลืมนะครับคำว่ามึงไม่เอาของไทยนะครับแต่นะครับอย่าลืมนะครับประเทศอื่นก็จะสั่งเยอะขึ้นนะครับเพื่อเอาไปขายให้บ้านมึงนะครับแล้วบ้านมึงนี่แหละครับก็ยังได้ใช้ของไทยอยู่อีกนะครับบอยโอ้โหบอยครับอย่าลืมนะครับทั้งเอเชียนะครับมีแต่ของไทยทั้งนั้นนะครับที่ส่งออกเป็นน้ำมันต้นๆนะครับอย่าลืมนะครับบอยอยู่ที่เมืองไทยนะครับเขามีเป็นบริษัทใหญ่ๆหรือว่าอยู่ที่อ่าวไทยนะครับเป็นที่โรงงานดูดน้ำมันจากพื้นทะเลขึ้นมานะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับบอยครับโอ้โหบอยครับทั่วโลกนี้นะครับเขาต้องการน้ำมันเยอะแยะมากมายนะครับแบบต้นๆอันดับโลกเลยนะครับบอยโอ้โหบ้านมึงจะเติมน้ำเปล่าก็แล้วหรอครับจะไม่ใช้น้ำมันนะครับบอยครับอย่าลืมนะครับคำว่าน้ำมันจะส่งเข้าทางเวียดนามหรือส่งออกนะครับบอยหรือว่ามาเลหรือว่าลาวแล้วแต่นะครับบอยครับก็บ้านมึงนะครับก็ยังใช้เป็นของไทยอยู่นะครับบอยโอ้โหบอยครับตลาดโลกนะครับเขาต้องการน้ำมันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่ว่าคนไทยเขาจะเจ๊งนะครับมันไม่เจ๊งนะครับบอยครับนี่มาดูก่อนนะครับยงที่วันมึงบอกว่า อ่าแต่ก่อนมึงก็ชอบกินอเมซอนใช่ไหมครับบอย มันไม่ใช่อเมซอนที่มึงเรียกนะครับมันคืออเมซอนบอยครับพูดให้มันชัดๆด้วยนะครับครับพูดภาษาไทยนะครับบอยครับนี่เลยนะครับก็คือเป็นร้านหรือว่าเป็นปั๊มน้ำมันอยู่ที่ประเทศไทยนะครับบอยใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับโอ้โหกลัวว่าเขาจะเจ๊งนะครับกลัวว่าไม่มีรถยนต์อันนี้นะครับบอยครับเวลานะครับผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับรถยังเยอะแยะมากมายขนาดนี้เลยนะครับแล้วสถานที่นะครับกว้างขวางนะครับขนาดปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยนะครับบอยห้องน้ำห้องเขานะครับยังรู้นะครับยังสะอาดกว่าบ้านของมึงอีกนะครับบอยครับโอ้โหมึงบอกไปได้บอกว่า จะทำตลาดน่าจะยากแล้วนะครับโอ้โหยากอยู่แล้วครับ เพราะว่าคนไทยเขาไม่ชงเข้าไปแล้วนะครับทางบ้านมึงนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าเขมรโง่จังเลยนะครับแล้วมึงก็มาพูดนะครับมาเอาใจคนเขมรนะครับอยากให้แบบเฮ้ยมันถูกนะครับแต่ที่จริงนะครับบอยครับมันผิดนะครับบอย เขาบอกว่ามึงอ่ะพูดเอาใจบ้านมึงเฉยๆนะครับโอ้โหบอยครับ พูดกอบใจตัวเองจังเลยนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าคนไทยไม่ง้อเขมรแล้วนะครับก็คือปิดหนีไปเลยนะครับบอกว่าไม่เอาเขมรแล้วนะครับอยากให้เขมรนี่นะครับไม่ให้มีน้ำมันใช้นะครับโอ้โหบอยครับนี่แหละครับประเทศที่ไม่มีน้ำมันใช้นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับเดือดร้อนมากเลยนะครับบอยเห็นไหมครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับร้านแบบเยอะแยะมากมายนะแล้วแบบมันมีแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับที่แบบอยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับบอยมันกว้างมากเลยนะครับบอยโอ้โหบอยครับมึงบอกว่าซองมาม่าคนไทยเขาทำให้ใช่ครับคนไทยเขาทำภาษาเขมรใส่ให้ครับเพราะว่าคนทางบ้านมึงอ่ะมันไม่มีมาม่ากินนะครับบอยหรือว่าบ้านมึงก็จะส่งออกเหมือนกันนะครับแล้วคนไทยเขาก็ทำนะครับหรือว่าคนที่เขาจะส่งนำเข้านี่นะครับหรือว่าอยู่ทางโรงงานใหญ่ๆนะครับบอยครับหรือเป็นบริษัทใหญ่ๆที่นำเข้าของประเทศเขมรนะครับบอยแต่มันก็มีรวมส่วนกับของไทยด้วยนะครับเขาก็เลยจัดให้นะครับใช้เป็นภาษาเขมรนะครับมึงอย่างโง่นะครับบอยไม่ใช่ว่าคนไทยเขาทำให้นะครับบ้านมึงนี่แหละครับเรียกร้องมานะครับคนไทยเขาจัดการให้นะครับคนไทยเขาทำได้ทุกอย่างนะครับบอยเห็นไหมครับเขาจะได้ใช้แค่ชื่อความภาษาเขมรนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แบบเปลี่ยนทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแค่อักษรนะครับบอยแต่นี่แหละครับบ้านมึงอ่ะโง่นะครับบอยโอ้โหอยากได้นะครับแต่เพื่อนแต่ว่านี่นะครับมึงมาพูดแบบเบือนนะครับมันผิดนะครับบอยอันนี้แบบมันไม่ใช่ล้างนะครับบอยสิ่งที่ผมถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับนี่ครับมีตั้งแต่แมคโดนัลล์นะครับคนไทยเข้ามาเติมน้ำมันปุ๊บนะครับคือกินแมคโดนัลล์ไปเลยนะครับแล้วอยู่ในปั๊มนะครับบอยครับมีอาหารหรูนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ อาหารแบบว่าสวยสะอาดดูน่ากินนะครับบอยนี่ครับมีตั้งแต่แมคโดนัลล์มีตั้งแต่ เค เอฟ ซี นะครับอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับรู้จักไหมครับคืออะไรนะครับไก่ทอดนะครับบอยล้างมือใหญ่มากเลยนะครับที่แบบอยู่ที่เมืองไทยนะครับบอยครับนี่เลยนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าไม่โง่ไม่ใช่เขมรนะครับทุกคนโอ้โหบอยครับชองมาม่าเดียวนะครับบ้านมึงก็ยังจะเคลมเอาอะนะครับโอ้โหนี่แหละครับเขาเรียกว่าคนที่จะสั่งเข้านะครับเป็นยังไงครับคนไทยเขาจัดการให้ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมึงมาเห็นนะครับมึงรับไม่ได้นะครับนี่นะครับคอมเมนต์รับไม่ได้จริงๆนะสิ่งที่อะไรเห็นอะไรเข้าไปนะครับบอยอันที่เห็นปิดปิดมืดมืดอยู่นั้นนะครับมันไม่ใช่ล้างนะครับผมมาถ่ายตั้งแต่เวลาตีสองครึ่งอะครับบอยโอ้โห ผมไปทำอะไรครับผมไปทำงานมานะครับผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับบอยโอ้โหคำว่ากลางวันแบบนี้นะครับรถมันเต็มแน่นไปหมดเลยนะครับบอยคนเข้ามาเติมน้ำมันปึ๊บหรือว่าไม่เข้ามาเติมนะครับเขามาทานอาหารหรูๆอยู่แถวนี้นะครับบอยมันไม่ได้แพงนะครับสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับเรือร้อยบาทนะครับแต่ว่าของกินมันจุๆนะครับเช่นแบบแมคโดนัลล์หรือว่าอาหารซีฟู้ดอะไรแบบนี้นะครับบอยกินนั่งกินเป็นชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับสถานที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับเรือเป็นทางรถนะครับมากกว่าหกเลนแปดเลนสิบเลนนะครับตรงนี้นะใหญ่มากเลยนะครับบอยไม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนไทยเขาไม่มีน้ำมันส่งออกให้เขมรนะครับแต่ว่ามันไม่เจ๊งง่ายๆหรอกครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับรถเขาใช้น้ำมันเยอะแยะมากมายนะครับบอยนี่แหละครับเขาเรียกว่าคนไทยเขาไม่ง้อเขมรแล้วเขมรก็โง่อยู่กับที่นะครับที่ยังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าคนไทยเขาไม่เอาแล้วนะครับคนไทยเขายอมให้ส่งให้ออกที่อื่นนะคำว่าตลาดน้ำมันนะครับบอย ติดอันดับโลกของของทั่วโลกนะครับที่ใครๆก็จะสนใจแต่น้ำมันนะครับเดี๋ยวบ้านมึงจะเติมน้ำเปล่ากันแล้วใช่ไหมครับบอยโอ้โหบอยครับมันง่ายขนาดนั้นเลยนะครับบ้านมึงจะไม่เอาน้ำมันนะครับนี่แหละครับคนไทยเขาไม่เอาแล้วนะครับบ้านมึงนะครับบอยอย่าลืมนะครับปั๊มน้ำมันหลายที่หลายแห่งนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนชื่อเอาโลโก้ออกนะครับบางที่เขาไม่เอาออกนะครับบอยครับนี่นะครับคนไทยเขาทำยังไงครับเขาก็คือขายทิ้งไปเลยนะครับน้ำมันนะครับเลือกเป็นปั๊มนะครับโอ้โหบอยครับ คนไทยเขาไม่เอาแล้วครับนี่ครับเขาเรียกว่าคนไทยไม่ง้อเขมรนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในร้านนะครับมึงบอกว่าไม่กินอเมซอนใช่ไหมครับใช่แล้วครับไม่ใช่ว่าเจ้าของแล้วครับ นั่นแหละครับพนักงานนะครับบอยมันอยู่ที่พนักงานนะครับที่ว่าต่อว่าหรือพูดอะไรแรงๆนะครับที่ว่ามึงไม่กินอเมซอนนะครับก็นั่นแหละครับคนที่ขายนะครับหรือพนักงานอเมซอนนะมันไม่ใช่เจ้าของคนไทยบอยครับมันคือคนเขมรนั่นแหละครับที่มาเป็นพนักงานอเมซอนนะครับบอยเห็นไหมครับปั๊มน้ำมันใหญ่ๆดูรู้สะอาดสะอ้างแบบนี้นะครับโอ้โหบอยครับตอนตีสองแบบนี้นะครับไม่มีใครจะมาอยู่แล้วครับมีแต่ผมคนเดียวเนี่ยนะครับเห็นไหมครับราคาน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยบอยครับมันไม่ได้แพงมันถูกกว่าที่บ้านมึงนะครับเขาเอาไปขายอยู่ที่บ้านมึงลิตรเท่าไหร่รู้ไหมครับสี่สิบกว่าบาทนะครับกำไรล้วนๆนะครับแต่ว่าคนไทยเขาไม่ง้อแล้วนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าทำให้คนไทยเจ็บนะครับคนไทยเขาไม่เอาเขาไม่สนใจแล้วนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่ายิ่งขบเขมรยิ่งกัดนะครับโอ้บอยครับนี่นะครับคนไทยเขาเคยช่วยเหลือมาก่อนนะครับแต่ว่าคนเขมรคือยังไงครับเดโดคุณนะครับคนไทยเขาเลยไม่ง้อนะครับเขาไม่เอาแล้วนะครับคือเขาออกอย่างเดียวครับ